มาค่ะกินก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องก๋วยจั๊บยวนอุบลค่ะพี่น้องค่ะเส้นเหนียวหนุ่มหนับมาก อืม แก้มกับหมูยออุบล หมูยออุบล เนื้อเด้งๆ อืมเส้นบักดีนึง ก๋วยจั๊บซองนะคะเนี่ย เส้นดีฮะ ก๋วยจั๊บซอง ของแบรนด์แซ่บเสยพี่น้องค่ะ เส้นแบบนี้เลยมื้อนี้ต้มสองห่อ พวกนี้ค่ะเส้นบักดีหนึ่งของแบรนด์แซ่บเสยห่อละสิบสามบาทใครอยากได้ก็ไปกดเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ของแบรนด์แซ่บเสยค่ะ อืม อืม ไผคนอุบล สิฮู้ว่าการกินก๋วยจั๊บนี่กินได้ซุมื้อก็บ่เบื่อเด้ กินก๋วยจั๊บกินทุกวันก็ไม่เบื่อ ส่วนมากถ้าอุบลบ้านเฮาอ่ะ บ้านตามนะจะกินแบบบ่ได้ใส่ส้อมแบบนี้เด้บ่ได้ใส่ส้อมคู่กับช้อนเด้สิใส่ ช้อนช้อนธรรมดาช้อนบ่วงนะ กับส้อมแบบนี้ อืม อู้พี่น้องค่ะ ก๋วยจั๊บซอง เส้นบักดีนึงแหมห่อละสิบสามบาทไผสิไปเชื่อแหม อืม ขายได้ยังไงห่อละสิบสามบาท อืม เส้นดีมาก น้ำซุปก็กลมกล่อม ตำใส่หมูเด้งกับ เลือดนะ หมูยออุบล อืม ห่อใบตองแบบนี้ รสชาติพอดีนะ หอมพริกไทยเลย อืม อากาศก็ร้อน ซดร้อนๆบัดว้ายส่วงเข้ากัน ตั้มเป็นหวัดไหม อุ้ยสะใจ แซ่บ กินยามใดก็แซ่บนั่นแหละ ของดีเมืองอุบลหมูยอ กับก๋วยจั๊บ ไปไสมีอยู่สู่ซอกสู่มุม ปาดหมูเด้ง อืม สุดยอด โอ้ยเรื่องมันแคบหมูมากินน้ำ เหงื่อแตกเหงื่อแตก รสชาติของตำปรุงนะคะ ปรุงแค่น้ำตาลแล้วก็บักพริก พี่น้องปรุงรสชาติใดแน่ตำปรุงแค่นี้เลย เพราะน้ำซุปมันนัวอยู่แล้ว ในซองเขาสิมี หอมเจียวผงปรุง บักพริกไห่แล้วก็เส้น จะได้ก็ไปตำมาด้วยพี่น้องค่ะของแบรนด์แซ่บเสย รับรองเลยว่าเส้นเหนียว เส้นเหนียวนุ่มมาก ห่อละสิบกว่าบาท มีติดหอติดบ้านไว้ ดี ไปสวยต่อกันพี่น้องคะเหงื่อแตกบ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้วค่ะ ไปสวยต่อกันนะพี่น้องเหงื่อแตกโอ้ยบ่ไหวเลย สวัสดีค่ะ